กลุ่มประเทศในแถบละตินอเมริกาเร่งใช้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกานะคะหลังจากที่มีผู้ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสชนิดนี้เป็นจำนวนมากค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขโคลอมเบียเร่งกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในเมืองกูกูตา ซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกา ด้วยการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคและทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชน พร้อมทั้งจัดการอบรมเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาด หลังจากที่มีชาวโคลอมเบียติดเชื้อไวรัสซิกาไปแล้ว 20,297 คน ซึ่งในจำนวนนี้เป็นสตรีมีครรภ์ 2,116 คนค่ะ ขณะที่รัฐบาลโคลอมเบียรณรงค์ให้สตรีงดเว้นการตั้งครรภ์ออกไปประมาณ 6-8 เดือน เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อไวรัสซิกา ซึ่งทำให้เด็กแรกเกิดมีอาการศีรษะเล็กผิดปกติ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทางการโคลอมเบียคาดการณ์ว่าจะมีผู้ติดเชื้อมากถึง 700,000 คน ขณะที่ทางการเม็กซิโกได้สั่งให้เจ้าหน้าที่พ่นยาฆ่าเชื้อโรคภายในโรงพยาบาลและอาคารต่างๆ ในรัฐเชียปาสทางตอนใต้ของประเทศเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกาก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ หลังจากมีรายงานว่าชาวเม็กซิกันติดเชื้อไวรัสซิกาไปแล้ว 18 คน ในจำนวนนี้อาศัยอยู่ในรัฐเชียปาส 13 คน นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสซิกาเพิ่มอีก 88 คน รัฐบาลเม็กซิโกประกาศให้รัฐเชียปาสเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของไวรัสซิกาสูง เนื่องจากมีพรมแดนติดกับประเทศกัวเตมาลาที่มีผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาไปแล้วอย่างน้อย 105 คน พร้อมทั้งเตือนให้ผู้อพยพจากประเทศในแถบละตินอเมริกาที่ต้องการเดินทางเข้าไปยังสหรัฐอเมริกา หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านรัฐเชียปาสของเม็กซิโก ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังเร่งพัฒนาวัคซีนเพื่อรักษาผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสซิกาใน 23 ประเทศทั่วละตินอเมริกา ซึ่งบราซิลถือเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดมากที่สุด องค์การอนามัยโลกคาดการณ์ว่าจะมีผู้ติดเชื้อไวรัสซิกามากถึง 4 ล้านคนในปีนี้ค่ะ